เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวกัลยาณีหนูพัด ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา วันนี้จะนำเสนอผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งก็จะขอนำเสนอแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ก่อนจะถึง สอง ส่วนนั้น ขออนุญาตแนะนำตนเองค่ะ ปัจจุบันดิฉันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา อายุปัจจุบัน สามสิบเจ็ด ปี วุฒิการศึกษาสูงสุดวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตคณิตศาสตร์ศึกษา อายุราชการ สิบสาม ปี สิบ เดือนค่ะ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและเพิ่มเติมระดับชั้นม สี่ และรายวิชาเพิ่มเติมระดับชั้นม หนึ่ง รายวิชาป้องกันการทุจริต แล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะ ซึ่งภาระงานก็เป็นไปตามที่กคศกำหนดทั้ง สี่ ด้านค่ะ ในส่วนที่ หนึ่ง การพัฒนาตนเองตามมาตรฐานตำแหน่งนั้น ก็แบ่งออกเป็น สาม ด้านด้วยกัน ด้านที่ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรนะคะ ก็ได้มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ประเมินผลการใช้ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับฉบับปรับปรุงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามกระบวนการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา และก็ได้มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด นำไปสู่การจัดทำคำอธิบายรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และนำไปสู่ หนึ่งจุดสอง ก็คือการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ซึ่งในภาคเรียนที่ผ่านมา ได้ใช้การจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน Cool Five Step ร่วมกับเทคนิคแผนผังความคิดสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ ตามกระบวนการ ห้า ขั้นตอนตามดังแผนภาพเลยค่ะ ซึ่งการออกแบบนี้นะคะ ได้มีผู้บริหารแล้วก็ตัวแทนครูระดับชั้นม สี่ ประเมินการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในกระบวนการ พี อาร์ ซี และการนิเทศภายใน และเผยแพร่สู่สาธารณะทาง YouTube Channel T.Kainoy Channel ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หนึ่งจุดสาม ก็มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เข้ากับกระบวนการ Cool Five Step และการใช้แผนผังความคิด ได้มีการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการทำงานเป็นทีม และมีการใช้จิตวิทยาในการสอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการที่นิเทศภายในแล้วก็ดำเนินการร่วมกับกิจกรรม พี แอล ซี ค่ะ หนึ่งจุดสี่ การสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้นะคะ ในภาคเรียนที่ผ่านมาได้ใช้การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน Cool Five Step และการใช้แผนผังความคิดสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ ทำให้เกิดสื่อต่างๆ ไม่ว่าเป็นกิจกรรมทางคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็สื่อเกมต่างๆ ทั้งแบบแมนนวลแล้วก็แบบใช้แอปพลิเคชันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการนำสื่อนี้ไปใช้ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน มีการเผยแพร่ให้กับเพื่อนครู ทาง YouTube T.Kainoy Channel ค่ะ หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะคะ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับผู้เรียน มีการให้ผู้เรียนทราบถึงจุดแข็งของตนเอง และก็ทราบจุดอ่อนที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ ตัวอย่างอันนี้เป็นการใช้แบบทดสอบออนไลน์ที่ใช้แอปพลิเคชัน Quizizz ในการสอบย่อยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงนะคะ หนึ่งจุดหก ได้มีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล แบ่งออกเป็นกลุ่มเก่งกลางอ่อนดังกราฟเลยนะคะ แล้วก็ได้มีการ นำปัญหาเกี่ยวกับความสามารถในการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์เรื่องความน่าจะเป็นนะคะ มาไปสู่ในการแก้ปัญหาในชั้นเรียน เกิดการวิจัยในชั้นเรียนเกิดขึ้นนะคะ หนึ่งจุดเจ็ด มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเฉพาะทักษะ การใช้ชีวิตทักษะการทำงาน ทักษะการใช้นวัตกรรม และทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด ได้มีการอบรมพัฒนาคุณภาพ และคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ในคาบโฮมรูม คาบรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต และในกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และมีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อวางแผนในการจัดการเรียนรู้และให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนค่ะ ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะ สองจุดหนึ่ง ได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ซึ่งจะทำอย่างเป็นระบบ และสามารถให้ผู้เรียนสามารถค้นหาสารสนเทศของตนเองได้อย่างอิสระผ่านระบบออนไลน์นะคะ แล้วก็มีการสรุปสารสนเทศผู้เรียนที่ผ่านเกณฑ์และไม่ผ่านเกณฑ์ ให้เป็นปัจจุบันเพื่อให้นักเรียนสามารถตรวจสอบตนเอง และนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ในภาคเรียนที่ผ่านมาไม่นักเรียนไม่มีนักเรียนคนใดติดศูนย์รมสค่ะ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปัจจุบันนะคะก็ได้เป็นที่ปรึกษา นะคะในภาคเรียนที่ผ่านมาก็ได้เป็นที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นม สี่ทับสิบห้า ได้มีการนำข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคลสรุปเป็นสารสนเทศ เพื่อใช้ในการวางแผนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ แล้วก็มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง สองจุดสาม ปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนก็จะแบ่งออกเป็น สิบแปด งานด้วยกัน แต่หลักๆก็จะมีการเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รองหัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา งานการประเมินการดำเนินงานฝ่ายบริหารวิชาการ งานนิเทศภายใน งานส่งเสริมวิชาการ งานเทียบโอนหลักสูตร งานเกี่ยวกับการจัดเรียนการสอนรายวิชา ไอ เอส งานห้องเรียนพิเศษโครงการพิเศษ งานห้องเรียนพิเศษ เอช เอ็ม ที อี เอ็ม เอส ที โครงการ โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ แล้วก็งานพัฒนาสื่อนวัตกรรมและการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็คณะกรรมการโครงการต้านทุจริต คณะกรรมการจัดการเรียนการสอน ตารางเรียนตารางสอน คณะกรรมการสำนักงานฝ่ายวิชาการ แล้วก็เป็นครูแกนนำพิซซ่า แล้วก็เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นม สี่ทับสิบห้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพประมวลภาพกิจกรรมที่ได้ดำเนินงานปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ค่ะ สองจุดสี่ ได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาของผู้เรียนอย่างทันท่วงทีค่ะ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะคะ สามจุดหนึ่ง ได้มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เนื่องจากว่าปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นต้องมีการพัฒนาสมรรถนะครูสมรรถนะครูให้เท่าทันเหตุการณ์ ซึ่งในระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ได้มีการพัฒนาตนเองไป หนึ่งร้อยสามสิบหก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ได้นำการพัฒนาตนเองนี้มาออกแบบการจัดการเรียนรู้หรือวางแผนในการจัดกระบวนการทำงานด้านต่างๆ หรือสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษาได้อย่างเหมาะสมค่ะ สามจุดสอง นะคะ ได้มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีการจัดตั้งกลุ่ม พี แอล ซี ของครูคณิตศาสตร์ชั้นม สี่ นะคะ ได้มีการนำแก้ปัญหาของผู้เรียน ได้มีบทบาทเป็น Model Teacher ได้มีบทบาทเป็นสมาชิกร่วม พี แอล ซี ทำให้เกิดองค์ความรู้และและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ค่ะ สามจุดสาม ได้มีการนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง หรือการพัฒนาวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสื่อการเรียนรู้สร้างแบบทดสอบ หรือการนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนครูในการเป็นวิทยากรหรือคณะกรรมการต่างๆค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ ขออนุญาตดำเนินรายงานเกี่ยวกับผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ซึ่งได้มีการประเด็นท้าทายในการพัฒนาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์เรื่องความน่าจะเป็น แล้วก็ได้มีการใช้การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โคไฟสเต็ป ร่วมกับเทคนิคแผนผังความคิดสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นผลการดำเนินงานได้บรรลุตามเป้าหมายของด้านเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพ ผลลัพธ์และชิ้นงานต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนได้เผยแพร่ในทางเพจ Facebook T.Kainoy Channel แล้วก็ทางเพจของ YouTube T.Kainoy Channel เช่นกันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นผลการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ